สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะและสวัสดีพี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่แสงสันติภาพคลองหลวงและแสงสันติภาพวังยาวค่ะ สุวภัทระปาละมะ ทุกท่านอยู่ในบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนะคะซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ สิบ เดือนมีนาคมค่ะปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว เรายังอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์ค่ะในบทที่ ยี่สิบแปด ค่ะในข้อที่ สิบ ถึงข้อที่ สิบเจ็ดถ้าพร้อมแล้วนะคะเราอ่านพระคัมภีร์ไปด้วยกันเลยค่ะ
แล้วฮานัญญาผู้เผยพระวจนะก็ปลดแอกออกจากคอของเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะ และหักมันเสีย และฮานัญญาได้กล่าวต่อหน้าประชาชนทั้งสิ้นว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า อย่างนั้นแหละ เราจะหักแอกของเนบูคัดเนสซาร์ กษัตริย์บาบิโลนจากคอของบรรดาประชาชาติทั้งสิ้น ภายในสองปี แต่เยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะก็ออกไปเสีย หลังจากฮานัญญาผู้เผยพระวจนะหักแอกจากคอของเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะ พระวจนะของพระยาเวห์มายังเยเรมีย์ว่า จงไปบอกฮานัญญาว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เจ้าได้หักแอกไม้ แต่เจ้าจะมีแอกเหล็กมาแทน เพราะพระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราได้วางแอกเหล็กไว้บนคอประชาชาติเหล่านี้ทั้งสิ้น ให้เป็นทาสของเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์บาบิโลน และเขาทั้งหลายจะปรนนิบัติเขา เราได้ยกสัตว์ป่าทุ่งให้เขาด้วย และผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์ ได้พูดกับฮานัญญาผู้เผยพระวจนะว่า ฮานัญญาขอท่านฟัง พระยาเวห์ไม่ได้ทรงใช้ท่าน และท่านได้ทำให้ชนชาตินี้วางใจในความเท็จ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ตรัสว่า นี่แน่ เราจะกำจัดเจ้าไปจากพื้นโลก ในปีนี้เองเจ้าจะต้องตาย เพราะเจ้าได้กล่าวถ้อยคำเป็นการกบฏต่อพระยาเวห์ ในปีเดียวกันนั้น ในเดือนที่เจ็ด ฮานัญญาผู้เผยพระวจนะก็ตาย
ข้อพระคัมภีร์แตะใจนะคะที่ป๊อปคอร์นได้รับจากบทเรียนการเฝ้าเดี่ยววันนี้ป๊อปคอร์นได้รับจากพระธรรมเยเรมีย์ค่ะในบทที่ ยี่สิบแปด นะคะข้อที่ สิบห้าถึงสิบหก ซึ่งมีเขียนไว้ดังนี้ว่า และผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์ได้พูดกับฮานัญญาผู้เผยพระวจนะว่า ฮานัญญาขอท่านฟังพระยาเวห์ไม่ได้ทรงใช้ท่าน และท่านได้ทำให้ชนชาตินี้วางใจในความเท็จ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ตรัสว่านี่แน่ เราจะกำจัดเจ้าไปจากพื้นโลกในปีนี้เองเจ้าจะต้องตาย เพราะเจ้าได้กล่าวถ้อยคำเป็นการกบฏต่อพระยาเวห์ หัวข้อในการเฝ้าเดี่ยววันนี้นะคะ ผู้รับใช้แท้ของพระเจ้า พี่น้องที่รักคะ ฮานันยาค่ะได้หลอกลวงประชาชนนะคะให้เชื่อความเท็จ ผลก็คือเยเรมีย์ค่ะได้รับถ้อยคำจากพระเจ้าที่ทำนายความตายของฮานันยานั่นเอง ภายในสองเดือนค่ะผู้เผยพระวจนะเท็จคนนี้ก็ตาย เป็นการยืนยันนะคะการเผยพระวจนะของเยเรมีย์นะคะว่าโทษของการละทิ้งความเชื่อและการเผยพระวจนะเท็จนั้นร้ายแรงค่ะพี่น้องที่รัก ดังนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่พระวจนะคำของพระเจ้าในสองข้อนี้นะคะได้หนุนใจเราว่า หากผู้นำของคริสตจักรค่ะที่ไม่ได้เป็นผู้รับใช้แท้ของพระเจ้า วันหนึ่งนะคะก็จะต้องเผชิญกับการพิพากษาอันรุนแรงทีเดียวค่ะ พี่น้องที่รักคะในฐานะที่เราค่ะเป็นผู้ที่พระเจ้านะคะทรงเลือกแล้วก็ทรงเรียก เราทุกคนค่ะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่อยู่กัน ต่างอาชีพ ต่างตำแหน่งต่างหน้าที่ ถึงแม้เราจะทำหน้าที่ที่ต่างกันอยู่กันต่างสถานที่แต่เราทุกคนค่ะล้วนคือผู้รับใช้ขององค์พระเยซูคริสต์ ดังนั้นนะคะขอให้เราค่ะเรียนรู้ที่จะอุทิศชีวิตของเราค่ะเพื่อการรับใช้ ในพระธรรมสองทิโมธีนะคะในบทที่สองค่ะข้อที่สิบเอ็ดได้มีเขียนไว้ดังนี้ว่า คำกล่าวนี้สัตย์จริงคือถ้าเราตายกับพระองค์แล้ว เราก็จะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ พี่น้องที่รักคะ เราค่ะผู้เชื่อทุกคนนะคะเราเองควรที่จะเข้มแข็งในพระคุณของพระเจ้าค่ะที่มีอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ เราในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อนะคะเป็นผู้ที่ได้รับพระคุณความรอดที่มาจากพระเจ้า เราควรค่ะที่จะเข้มแข็งนะคะในการรับใช้พระเจ้า ยอมเชื่อฟังถ่อมใจและก็อุทิศตัวเองนะคะเพื่อแผนการของพระเจ้าทั้งสิ้นค่ะให้สำเร็จ ดังเช่นที่พระเยซูคริสต์นะคะได้เป็นแบบอย่างชีวิตในเรื่องนี้ ในพระธรรมฟิลิปปีค่ะบทที่สองข้อที่แปดถึงข้อที่เก้านะคะได้มีเขียนไว้ดังนี้ว่า พระองค์ทรงถ่อมตัวลงทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งมรณาบนกางเขน เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุดและประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์อาเมนไหมคะ พี่น้องที่รักคะ พระเยซูคริสต์นะคะ เสด็จมาเป็นผู้รับใช้เพื่อช่วยเราค่ะให้รอด พระองค์ทรงสละตนเองค่ะ เพื่อเราทั้งหลายจะได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือของประทานแห่งความรอดและก็ชีวิตนิรันดร์นั่นเอง อยากให้เรานะคะมาตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าค่ะ จากบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนี้ด้วยกัน อย่างแรกเลยนะคะ ใช้ทักษะความเป็นผู้นำค่ะทั้งหมดนะคะของเราค่ะเพื่อรับใช้ผู้อื่น รับใช้งานของพระเจ้า อย่าใช้ชีวิตนะคะเพื่อรับใช้พระเทียมเท็จ นั่นก็คือการที่เราเองค่ะโหมงานของเราค่ะจนหนักเกินไปจนเกิดความอ่อนล้า การโหมงานจนอ่อนล้าเพื่อที่จะเป็นคนมั่งมีนะคะ นั่นหมายความว่าเรากำลังนมัสการพระอื่น หรือเรากำลังที่จะเคารพบูชาสิ่งอื่นนอกจากพระเจ้า อย่างที่สองนะคะ ติดตามพระเยซูคริสต์ค่ะ เราควรทำตามแบบอย่างนะคะ ความเป็นผู้นำของผู้รับใช้ นั่นก็คือพระเยซูคริสต์ของเรานั่นเอง พระองค์ตรัสไว้ว่า เพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่มาเพื่อจะปรนนิบัติคนอื่น และให้ชีวิตของท่านนะคะ เป็นค่าไถ่ของคนจำนวนมาก พี่น้องที่รักคะ ไม้กางเขนนะคะ ที่พระเยซูคริสต์เนี่ยได้แบกไว้ เป็นการแสดงออกถึงการรับใช้นะคะ ของพระองค์อย่างถึงที่สุดค่ะ อย่างที่สามนะคะ อย่าให้ความคิดหลงอำนาจนะคะ มาฝังอยู่ในหัวของเราค่ะ และสุดท้ายค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์นะคะ ก็คือการที่เราเองค่ะ อุทิศตนเองค่ะ รับใช้อย่างไม่เห็นแก่ตัวค่ะ พี่น้องที่รัก อย่าเป็นผู้นำนะคะ ที่แบบว่าคอยแต่จะคิดแต่แผนการ นำแต่ความคิด แต่ไม่คิดที่จะนำตัวเองค่ะ เข้าสู่แผนการที่ตนเองคิดนะคะ ไว้ร่วมกับผู้รับใช้ท่านอื่นๆ คิดแต่เพียงว่าฉันคิดแล้ว ฉันก็จะต้องจัดกำลังคนนะมารับใช้สิ่งที่ตนเองคิดเพื่อให้งานนั้นสำเร็จและลุล่วงไปได้ แบบนี้ไม่เอานะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ที่ทรงสละชีวิตเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรับใช้พระองค์ ให้เกียรติพระองค์ก่อนเสมอ และขอให้อาชีพการงานของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นช่องทางในการรับใช้พระองค์ ที่จะช่วยชุมชนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่นั้น จะได้ยินข่าวประเสริฐของพระองค์ ลูกอธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเชื่อ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ